ดูอะไร
แอบ
ระวังตะปู
พี่บ้านตะปู
ไปไหนอะ
ก็ไปดูกันนะ
ครับ
เอาไปเพื่อถ่ายรูปเหรอ
ใช่ครับ พ่อถ่ายให้แม่ดู มันคือ buffalo นะบี buffalo
อะไร
ควาย
ไป
ใช่มันคือ buffalo
พ่อ
ฮะ
เดี๋ยวตอนนั้นที่อะไร
ไหน
นั่น
น้ำพุ
ปู
ใช่
แล้วหลังมันจะเบรกอ่ะ
ยังไม่ถึงเวลาเปิด
ทำไม
เขาจะเปิดตอนเย็นๆมั้ง มันคือน้ำพุ
พ่อวันนี้พี่เห็นรถคันใหญ่มาก เห็นรถท่อน้ำรถท่อน้ำ พ่อแล้วเขาจะเบรกยังไงอ่ะ
มีปุ่
เหรอ
มกด
ในบ้านเขาเหรอ
ไม่ใช่ที่ข้างสวนนั่นแหละ
เหรอ แล้วปุ่มอยู่ไหน
อยู่นู้นตู้ไฟอยู่ตรงนู้น
นี่เหรอ
อันนี้พลังงานแสงอาทิตย์
พ่อจับไม่หน่อย
นี่พลังงานแสงอาทิตย์
พ่อจับได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ของเด็กเล่น
แล้วถ้ามันจับล่ะ ไม่จับมันละพ่อ
เจ้าหน้าที่
แล้วถ้าแอบจับล่ะ
แอบจับเดี๋ยวไฟดูด
เหรอ
ใช่
แล้วนี่มันคืออะไร
อันนี้ที่ออกกำลังกาย
มันออกยังไงอ่ะ อันนี้
ที่ออกกำลังกาย
มันทำอะไร
นั่งลงไป ใช่ แล้วก็เอาขาไปตรงนู้นเอาขาเข้าไปตรงนู้นถึงไหมขาถึงไหมเอาขาไปเหยียบ เหยียบนอนลง นอนนอนอย่างนั้นแหละนอนอย่างนั้นไม่คว่ำไม่คว่ำนอนหงาย
ทำไม
นอนหงายแล้วก็ลุกขึ้นนอนหงายแล้วก็ลุกขึ้นไม่คว่ำไม่คว่ำ ไม่ได้ทำแบบนั้น นี่เดี๋ยวพ่อทำให้ดูมาเดี๋ยวพ่อทำให้ดู มาน้องบีลงมาเดี๋ยวพ่อทำให้ดู พ่อทำให้ดูนะ
แล้วถ้าไม่ลุกขึ้นสักทีล่ะ
ไม่ก็ไม่เป็นไร ลองดู ใช่อย่างนั้นแหละ นอนลงไป ลุกขึ้นอึ๊บ อึ๊บนะอย่างนั้นแหละ อึ๊บ มือไม่จับสิมือเอามือมาวางไว้ตรงหน้าอกนี้สองข้างใช่อย่างนี้แหละ นอนลงไป ใช้เกร็งท้องใช้หน้าท้องเกร็งหน้าท้อง
อะไร
ใช้หน้าท้องใช้หน้าท้องใช้กำลังหน้าท้องมือไม่จับมือไม่จับ เอามือไว้ตรงหน้าอกนี้ ไม่ตก เอาเท้าดันไว้ นอนลงอย่างนั้นแหละ นอนลง นอนลง <laughs>
กีตาร์
เอาเลย
พี่มีค่า
เอาเลยเอานอนลง นอนลง
มันไม่ใช่พี่มีค่าอย่างนี้
อ๋อท่านี้เอาท่านี้ได้
ก็ขา
เอาท่าไหน อ๋ออย่างนี้ทำยังไงเนี่ยทำยังไงเนี่ย ระวังหัวทิ่มนะ ยังไง <laughs> เอาไง
ขา
ยกเอาเดี๋ยวระวังตกลงไปนู่น
ข้างเดียว 2 3 4 โอ้ย
ระวังตกลงไปนู่น
2 3 5
ครับ
7 8 9 10แล้วก็ ข้างนี้ทั้งสองข้าง
อีกข้างหนึ่ง
1 2 3
ระวังตกหงายหลัง
5 6 7 8 9 10เอา
โอเค
ทำอย่างนี้บ้าง
มีท่าไหนอีก
มีท่าแล้วก็ มันต้องยกแบบนี้
โอ้ลมเย็น
5
7 8 9
แล้วก็ข้างนี้บ้าง
2 3 4 5 6 7 8 9
9 แล้วก็มีท่าอย่างนี้
ท่าไหนอีก
1 2 3 4ที่มีท่าให้ดูอีกท่า
ครับมีอีกท่าหนึ่ง เอายกขาปั่นจักรยานนอนลงนอนลง
2
นอนลงแล้วเอาขาขึ้นมาปั่นจักรยาน นอนลงไปเลยนอนลงไปนอนลงไปแล้วเอาเท้าขึ้นมาปั่น ยกเท้าขึ้นมายกเท้าขึ้นมาสองข้างเลยเอาชี้ฟ้าเลยเท้าชี้ฟ้า เท้าชี้ฟ้าสองข้างเลยแล้วก็ปั่นจักรยาน ปั่นปั่นปั่นเอาปั่นปั่นปั่นเอาปั่นปั่นปั่นเอาปั่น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 จักรยาน เอาเลยปั่นเลยปั่นเลยปั่นไปถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงบ้านหรือยัง
1 2 3
ถึงบ้านยัง
5
6 7 8 9 10
11 12 13 14
15 16 17 18 19 20